สำหรับชาวราศีมังกรนะครับเอาดวงการเงินในช่วงเมษาจนถึงพฤษภานะครับก็ต้นเมษาเนาะนะเรามาดูกันสำหรับชาวมังกรนะครับเป็นยังไงบ้างนะ ชาวมังกรเขาบอกว่าชาวมังกรเนี่ยนะ ก็ถือได้ว่าผิดแผกแตกต่างจากราศีอื่นๆนะครับนะณตอนนี้เนี่ยถ้าคุณเองเนี่ยกำลังแย่ในเรื่องของการเงินนะการเงินมันก็จะดีขึ้นโดยไม่คาดคิดเลยทีเดียวนะครับมันดูแล้ว Amazing ซะเหลือเกินนะไม่ธรรมดานะครับ และชาวราศีมังกรเนี่ยนะ มันบอกงี้นะ มันเหมือนว่าตัวคุณเองเนี่ย มักจะทำอะไรแล้วเนี่ยนะมันก็ได้เงินได้ทองเว้ยเดือนนี้แปลกมากแต่ต้องระวังนะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าสิ่งแวดล้อมของคุณเนี่ยนะคนใกล้ตัวอาจจะมีการนะมาหยิบยืมเงินนะครับหรือว่าอาจจะแบบมา แหมเรียบเรียบเคียงเคียงดังนั้นเนี่ยถ้ามีตังต้องทำตัวให้เหมือนไม่มี <laughs> อย่าไปบอกใครนะไม่เน้นอวดรวยนะถ้าอวดรวยอาจซวยได้นะครับต้องบอกว่าชาวราศีมังกรเนี่ยนะเป็นอีกหนึ่งราศีที่ดูดีนะครับดูดี ดังนั้น ต้องดูเงินในกระเป๋าดีๆด้วยนะครับไพ่ใบที่3บ่งบอกถึงอะไรเขาบอกสิ่งที่คุณมุ่งหวังเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยคุณเองเนี่ยอยากจะชนะ นะในเกมการเงินนะครับในเดือนนี้ถามว่าชนะไหมก็ต้องบอกว่ามันก็ได้อยู่นะแต่ก็บอกว่าคุณเองต้องรักษากำลังใจนะจะทำอะไรต้องรักษากำลังใจให้ดีนะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะเดือนที่ผ่านๆมาคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเบื่อเหนื่อยเซ็งท้อแย่แต่ก็บอกว่าเดือนนี้เนี่ยนะมันจะดูดีกว่าเดือนก่อนๆนะครับ ดูดีกว่าเดือนก่อนๆดังนั้นชาวราศีมังกรเนี่ยนะครับ ทำอะไรได้ save ตรง save ตังค์ได้ save ไปก่อนนะครับอย่าไปให้ใครหยิบยืม <laughs> นะนอกจากว่ามันจำเป็นจริงๆนะครับก็บอกว่า คุณเองเนี่ยนะ เมื่อกี้ผมก็พูดไปแล้วแหมไพ่มันเปิดออกมาพอดีนะครับ คุณเองเนี่ยอย่าอวดมั่งอวดมีจนเกินไปเพราะว่าคนที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ยนะเราอาจจะคัดกรองได้ลำบากว่าเขามาดีหรือมาร้ายนะครับอันนี้สำคัญมากๆเนาะสำหรับชาวราศีมังกรนะครับในเดือนนี้ให้ระวังตรงนี้เอาไว้ด้วยนะครับนะถัดไปจากนี้เนี่ยต้องบอกว่า มัน น่าสนใจนะมันน่าสนใจนะครับมันน่าสนใจ ตรงที่ว่า มันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณนะครับเขาบอกว่า ไอ้เรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยนะมันมีแล้วเก็บเอาไว้แล้วนั่นดีนะครับแล้วก็ จงรักษาเอาไว้นั่นดีนะครับแล้วไพ่มันแนะนำเนี่ยไพ่ใบที่7เนี่ยเขาแนะนำว่าเฮ้ยมันจะมีอะไรหลายๆอย่างเนี่ยที่บังเกิดมาเนี่ยทำให้ชาวราศีมังกรเนี่ยนะครับ มี เขาเรียกว่ามีทรัพย์เนี่ยนะเข้ามาหาตัวคุณเองมีเงินมีทองเนี่ยเข้ามาหาตัวคุณเองอีกนะครับ และอะไรเขาบอกว่า แต่ก็ต้องบอกว่าไอ้การเงินเนี่ยที่ว่ามันจะเข้ามาเนี่ยรถใหม่ๆเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้ว่ามาแบบง่ายดายจนเกินไปนะครับก็ดังนั้นให้ชาวราศี มังกรเนี่ยระวังนะครับมันก็จะเหมือนมีแต่ความมันมีเรื่องยุ่งยากแล้วกันทำให้ชาวมังกรเนี่ยนะกว่าจะได้เงินเนี่ยมันก็จะมีความเหนื่อยยากเหนื่อยเบื่อเซ็งท้อนะครับก็รักษาไอ้ตรงจุดนี้เอาไว้เพราะว่าสิ่งดีๆมันกำลังจะมาแล้วนะครับมาดีกว่าเดิมนะว่ากันอย่างนั้นนะครับความคิดที่ซ่อนอยู่คุณเองบอกโอ้ฉันอยากเป็นเศรษฐีนีฉันอยากจะเป็นเศรษฐีนะครับทำดีๆได้เป็นนะครับสรุปแล้วนะได้ไพ่ The World เนี่ย The best เลยนะครับเขาบอกว่าคุณเองเนี่ย ทำชีวิตให้ดีนะครับแล้วคุณจะมีคนรอบตัวรอบกายเนี่ยสนับสนุนคุณนะครับไปในทิศทางที่ดีนะครับโอ้เยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นเนาะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศี มังกรทุกท่านนะครับขอให้มั่งขอให้มีขอให้เป็นเศรษฐีทุกคนเลยนะครับ